นี่คือข้าวดำและข้าวก่ำ ขออนุญาตชิมดูครับ ขออนุญาตใช้มือเลยนะ ขออนุญาต รสชาติมัน แต่ไม่หวานครับ มันหน่อยๆ แต่ไม่หวานสักเท่าไหร่นะครับ สุดยอดโปรตีนของข้าว ข้าวดำ แต่ไม่ใช่ไรซ์เบอร์รี่ แต่เป็นข้าวก่ำ ภาษาอีสาน ภาษาไทยเรียกว่าข้าวดำ นี่คือข้าวดำ หรือข้าวก่ำ ภาษาอีสานเรียกว่าอย่างนั้น แต่ไม่ใช่ข้าวไรซ์เบอร์รี่แต่อย่างใด ไรซ์เบอร์รี่นั้นจะเป็นสีขาวโทนผสมสักหน่อย แต่นี่จะดำสนิทเลย นี่เรียกว่าข้าวดำหรือข้าวก่ำ เป็นภาษาอีสานโบราณ หรือเป็นแม่เป้งข้าว แม่โป่ข้าว ฉะนั้นจะมีสรรพคุณในทางโภชนาการ หรือว่าจะมีสรรพคุณทางสมุนไพร ในโปรตีนและแคลเซียมในเม็ดข้าวดำเยอะแยะมากมาย ฉะนั้นแล้วคนโบราณอีสานก่อนที่จะเสร็จภารกิจในการดำนา ท่านก็จะนำข้าวก่ำไปปักไว้ตามมุมคันนา หรือตามแจคันนา เพราะว่าจะเป็นพญาข้าว และเป็นข้าวที่ปกปักรักษาข้าวทั้งหลายทั้งปวง ไม่ให้เกิดเภทภัยทางธรรมชาติ ท่านเรียกว่านำพญาข้าวใส่ไว้ในนาข้าวจะปราศจากศัตรูพืช นี่คือความเชื่อ แต่ทุกวันนี้ข้าวดำและข้าวก่ำได้วิวัฒนาการในการทำให้ข้าวก่ำนั้นมีรสชาตินุ่มเหนียว และมีความหนืดในของเมล็ดข้าว เมื่อนึ่งเสร็จแล้วไม่มีความแข็งแข็งในเมล็ดข้าวขณะที่เรานำมากิน แต่สมัยก่อนนั้นข้าวก่ำจะมีสีที่สวย น่าทาน แต่พอเวลานำมากินมาทานแล้ว จะมีความแข็งแข็งในเมล็ดข้าว ทำให้ทานไม่อร่อย และไม่นุ่มลิ้น และไม่มีรสชาติที่มีความกลมกล่อมในเรื่องของรสชาติของเมล็ดข้าว แต่ทุกวันนี้ ข้าวก่ำได้พัฒนาการให้มีเมล็ดที่นุ่มเหนียว และมีความหนืดในเมล็ดข้าว และมีกลิ่นหอม รสชาติกลมกล่อม นี่นะครับ การวิวัฒนาการและการเดินทางของเทคโนโลยีในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ข้าวดำหรือเมล็ดพันธุ์ข้าวก่ำ ฉะนั้นวันนี้ได้นำมาเพื่อเป็นสาระและประโยชน์ คนอีสานโบราณไม่ลืมที่จะนำข้าวก่ำหรือพญาข้าว ปักดำไว้ตามมุมคันนา ก่อนที่จะเสร็จฤดูกาลปักดำในแต่ละปีละปี